สวัสดีค่ะพบกับช่องพะพลอยน้อยช่องน้อยๆที่บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับเด้อ
ไม่รู้ได้ไปเป็นตัวยังแบบ
มาฮอดจอดถึงบ้านแล้วนะคะ
เป็นเครื่องเรียนแต่งามเนาะ
ทุนมาฮอดก็ตรวจงาน
ฮะ
เป็นจังไดมาเห็นเฮือน
อ่ะ
นี่ยังที่สามเครื่อง
เป็นจังได
ว่าอยู่ น้ำตาสีไหลเห็นหลักกระ
<laughs>
รัด ตื้นตันใจ
เอาแล้วก็บอกว่ายี่สิบสามเซนถึง
อันนี้ห้องผู้ใดนี่
อันนี้อันนี้จะเป็นห้องอันนี้ปลาจะห้องได้ปลาห้องใด
สาม
เออ
นี่ครับ
เอาห้องใดสองห้อง ห้องคุณบอกติดกับห้อง
เอามามายกมา
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โต๊ะโทรทัศน์เนาะ
เออ
โซฟา อันนี้ก็ห้อง อันนี้ก็ห้องสูงคือกันหนึ่งอย่างสูง
ทำงานดู
เอาตัวมาสิคะ เป็นกระจกอันนี้ไอสีน้ำเนี่ยมันเป็น
เออ
โอ้
เออมันจะเป็นราคาที่เขา
เบาอีก เออมันก็เบา
ได้
อ้วน
นี่กระจกมันก็ต้องได้ก็อันนี้อีกนะ
อ้วน โอ้มันก็หนักอยู่เลยล่ะ ได้นี่มันก็เบา
ต้องก็อะไรออกมาหัวไม่มีแบบบอกมาเลย
วัสดุกันความร้อนได้ดี โอ้ยเมื่อยฟีตา อาจจะปากหวาน อาจจะปากหวานนี่ โอ้ย สวัสดีครับ โว้ย
ก็ได้
ไม่สีไม่ใช่ปูนไม่ใช่สีไม่ใช่ปูนไม่สีไม่ใช่ปูนนี่นี่นี่
ตรงไปมันเป็นว่าจะได้ผมว่า
เป็นราคา
นี่มัน
ว่าหนาขนาดตัวนี้จะเอาแบบนี้ ก็แบบนี้ แบบนี้กับอันนี้
อืม
ติดหินกาบ
เนียน อันนี้ฟ้าอันฟ้าทั้งขางนี่นะติดติดหินหินขาเพราะว่าเพราะมันมันมาตื่นโล่งโจงมันจะบ่มีเงาโซ่โพด ที่มันถือเบิดน่ะ
อืม
จะเอาอันแบบนี้มาใส่ ให้มันงาม
มึงบอกดีนะบอกห้อง
ติด ติดบัวติดหินกาบ
มึงพามึงหยิบอะไรดีได้
เนียน ตามนี้เลย
กระจกสี่สิบ
นี่ก็อันนี้กระจกอันนี้กระจก ประตู
มึงใส่กระจกยาวเท่าไหร่ กระจกยาวสี่สิบ ไม่ใช่สี่สิบอยู่ไหนกระจกยาว
กระจกยาวใส่มังไหน
สี่สิบเนาะ เอาก็ไปใส่ด้านข้าง
ใส่เบิ่งเนาะ เบิ่งเลยนะมันเบิ่งกระจกมันนะเบิ่งเลย
กระจกสี่สิบ
ที่จริงนะตรงนี้นะที่จริงห้องนี้แล้วเราว่าจะเอาแบบนี้ แต่คือบ่ได้
ใส่เบิ่งเนาะ
เดี๋ยว
กระจก
ไม่ใช่กันนี้
ไข่เจียวตื่นเต้นนะยังลูก
ต้องเบิ่งมันจะได้ล้างโค้งมันถูก
ลืมเลยถูกข่อย
ต้องได้เอาเหล็กต่อมาเฮ็ดล้างโค้งมันไว้เขาเวลาเขาใส่ปีเนียมยิงมันจะบ่คอน ไปยิงน็อตติดไปเลย
นี่แม่กระจกอันนี้แม่กระจกยาวนี่
อืม
กับตัวนี้ให้เฮ็ดแบบนี้ ตรงนี้ ลายนี่ ห้องน่ะคือกัน ว่าว่าแต่กระจกเปิดตัวมันสีแพงโพดก็เลยว่าจะเอาแบบนี้มันเป็นลายเดียวกัน ข้างหน้า
โอ้สับขอบหัวซื้อ
อันนี้มัน
เข้าใจอยู่ป่ะ
มันเป็นติดหิน
ฮะ
อิฐหินน่ะต้องใส่อยู่แล้วเพราะ
แต่นั่นล่ะบ่ต้องติดยาบ่ยายาติดหิน
ฮะ
ถ้าถ้าติดหินเนี่ยมาแล้วมันเป็นล่าขึ้นนั้นมันงามเหมือนคือของเขาเนี่ยมันสกปรกแหมคือเขียวขึ้นจับ
มันบ่เป็นเอากระเบื้องลายแบบนี้มาใส่ก็ได้
แล้วก็ใส่กระเบื้องไปเลยกระเบื้องก็ไปปิดกระเบื้องดอก
กระเบื้องแบบ
กระเบื้อง กระเบื้องมันกระเบื้องลายหินหินนี่ล่ะ
เป็นกระเบื้องเป็นลาย
เอาละบ่
เออมันจะเป็นมันแต่มันเป็นช่องกระเบื้องเลยช่องกระเบื้องไงมันมันหกสิบกว่าบาท เบื้องมันนะ
กระเบื้องสี่สิบ
นี่ข้างข้างอ่ะข้างข้างฝั่งน่ะที่เป็นแบบนี้อะเพราะมันมันที่เห็นคือเบิด
แต่เห็นเป็นรอนไว้
นี่
อันนั้นมันมันชื่อบัวมาใส่
นี่บัวมาแรกเลยไหมเขาเห็ดแพงธรรมดามาปุ๊บเดี๋ยวเขาเขาติดเขาไปติดแต่งขอบบัวลงมาเลยแล้วมันนี่ก็ตกกลางมันเอาก็ใส่กระเบื้องมัน
มันต้องปามา นั่น อันนี้มันอันนี้มันเป็นบัว อะไรเขากัน แม่นเขาเขา
นั่นแหละ
กระเบื้องมันลายหินอ่อนนี่แหละเขากระเบื้องมันลายหินอ่อน
นี่ล่ะให้มันได้แบบนี้ล่ะให้มันได้แบบนี้ล่ะ
คือทุกแผงนะถ้าตัวใดสิใส่อะนะก็คือเห็ดทึบเลยแล้วก็ใส่นั่นมันแล้วก็มาตีตีขอบบัว
เขาจะ จังปาดหนาลายไว้ติดกระเบื้อง
เออ ติดนั่นไปเลยติดขอบไปนั่นหลังอย่างเงี้ยยังงาม ถ้าไปเอาหินหินอ่อนหินเอ็นมันต้องมาใส่ดอกมัน มันบ่จบมันบ่แล้วแล้วมันก็สกปรกกว่านี้มันลืมมันเป็นดำ
ไม่เป็นหยัง อันนี้
เป็นลา
ถ้ามันคือมันก็สิคือปวดเลยมันยิง
ตัวนั้น มันเป็นบันไดมันเป็นบันไดมันก็เขาก็ใส่กระจก
ใส่กระจกอันนี้ก็ได้
ติดตายเอาได้แต่ว่า ซุ้มทางหน้าแบบนั้นถ้าเขาอยากลงเขากระจกนี่มันช่องน้อยมันมีแบบมีแบบเปิดได้อยู่แบบปิดได้นะ
แบบอยู่ของรีสอร์ทเนี่ย
มันมีเปิดได้มัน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 เป็นช่องแค่นี้นะแต่มันเปิดได้นะ
รีสอร์ทที่เฮาไปเช่าไหม
อันนี้เป็นกระจกดีกว่าตรงนี้เป็นกระจกอันนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้คือเปิดเอาแบบเปิดไม่ได้เพราะมันจะมีบันไดขึ้นไปดาดฟ้า
แมนแมนเพราะว่าเขาเปิดเปิดหน้าอันนี้
แต่ว่าเขาเอาไว้โชว์ซื่อนะ
แมนแมน
แต่ว่าซุ้มล็อกข้างหน้าที่เราเห็นไว้เนี่ยคือเขาต้องการระบายอยากให้มันระบายอากาศเขาต้องเปิดเขาเปิดได้ปิดได้นะมันก็มีชิดมันมีลูกยางอยู่ คือกันตัวนั้นก็คือกัน
ห้องนี้ก็ใส่กระจกไร้เงากันเลยเด้อ
อันนี้ห้องหยัง
ตรงเงา
ของพระ มันเขาพระไว้ไหนแล้วนะ
ใส่กระจกเงาเอาแบบเปิดได้อยู่บ่
ถ้าพี่เปิดได้ก็เปิดก็ดี
เออมันอย่างไงนะเวลาเขาระบายนั่นเขากินนับอย่างมันก็นั่นแม่น
อากาศ
ไอ้กระจกบิดนะกระจกเงาคือแต่ว่าคือกระจกบิด
อันนี้ห้องหยังกันเลยค่ะ
บีบบีบแบบไหน
เอาขึ้นพวกในโรงแรมนะเขาเวลา
เปิดน้
มันมันมันปิดแต่มันเปิดมันเปิดเอียงข้างอย่างนี้จะเปิดของมันเลย
พวกเราเปิดดีกว่ามันจะบ่งามอ่ะ
ใส่มันก็เดียวกันนั่นละ
บัว
เออมันเพราะมันมันจะจับ
แค่โยกออกแค่น้อยเดียว
ไอ้ตัวเปิดจับอยู่กลางแล้วเวลาเขาปิดเข้ามามันก็ดูดตับเข้ามาเลย ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับอันบ่เปิดนะแต่ว่าเปิดนะมันจะใช้ประโยชน์ได้หลายกว่า
เพิ่นต้องเห็นแบบอะน่ะบ่เห็นแบบเพิ่นก็บ่รู้จักว่าเป็นแบบใด
อยู่แถวบ้านเขามีของใครบ้าง
แต่ว่า
ร้านมันมีอยู่
แต่ว่าไปเช่ารีสอร์ทบ่ได้เปิดให้เพิ่นเบิ่งอยู่รีสอร์ทที่ไปเช่า
ไม่ แต่ว่ามันออกบ่คักมันออก
อันกระจกบิดบ้านเขามีไหนมีกระจกบิดอ่ะ
จำได้อยู่บ่รีสอร์ทต้นน้ำนั่นแหม บ่ได้เปิดให้เบิ่ง
กระจกยาวเลยไหมแบบเปิดบิดนะไหมเพื่อนไผ่เออ
อันนี้ก็อีประตูมองไหนอีพ่อ ประตูมองนี้บอก
มีอยู่หลังนึง
บ่เลี้ยว
ประตูมองไหนประตูของห้อง
โอ้ยกระจกยาวเลยบิดเปิดออกเป็นอัน
ประตูมันก็ต้องบังห้องรับแขกอยู่แหละเนาะเจ้าใส่เข้าทางใด
เป็นกีบก็ยังอันอันนี้นะ
เอาอันนี้จะเป็นห้องอันนั้นอีห้องสภาได้นี่ อันนี้เปิดมันจะเป็นเตียงนอน
เออ
เออมันนี่ก็จะเป็นสภาตู้กระตู้สภาสวยให้เขามา
เห็นปะ อ่า
บ่บ่รู้เรื่อง
ประตูประตูอยู่
เออ
เอารถไปเก็บก่อน
นี่อีกบ่
ตรงนี้มันว่าเป็นประตูหรอกแต่ว่ามันจะกั้นกั้นเป็นคือก็กั้น
บางอายไหม เธอ
เออ
เป็นบางอายใช่ไหมแม่
ประตูก็จะเข้าเห็นตัวสั่น
บริประตูเข้าแล้วมึงนี่แห่ละแต่ว่าบางหันเป็นบางอายใช่ไหมเป็นเพลงบางอายเสื้อผ้ากับที่นอนบางบ่งนอนใช่ไหม
บ เป็นบังซื่อๆ เข้าใจบ่นี่
เออ
เออ
เข้าใจว่าบางอายอยู่
เออ
คือจังมึงเล่นบักลี่กูหรือไม่คนละฝั่งนะ
เออ
เข้าใจป่ะบัด โอ้
เห็นกูไหมพี่
ออกแบบบางอายให้มัน
แต่ว่าตัวนี้มันจงไว้เป็นอันนั้นซื่อ
เออเป็นทางย่างเห็ดบางอายเห็ดพอดี
มันก็ต้องเทเอ็นยังคักกูได้ดิ
ดีพอดีนี่
โอ้พี่ตายทางนี้
ไม่ก็จะมันก็ล่มแล้วเนาะ
อีอย่างนี้เป็นลมโอ้ยเอาอีก
จับเอ็นยังคักกูแล้วเนาะ
ว่าต้องเอาแคบกันเพื่อประมาณนี้เลย
จับ
เพราะว่าเอามาเลาะตัวนี้ดิ
อ่ามันที่ไปล้มยังไงเลย โอ้ยพื้นมันมันก็พื้นมันก็ยิ่งกับพื้นเลยนะแล้วก็กอกระเบื้องโอ้ไปอีก
พ่อประตูตรงนี้เด้อ
ประตูมันต้องติดเสาบ่เอา
อย่างประตูขึ้นเสาใส่
ประตูมันต้องมันต้องติดเสาบ่แม่นบ่หรือจั่งใด
เออที่วันนี้วะ
ฮะ
คือเสาใส่เตียงนอนเจ้าของเปิดออกมาปกติเขาเห็นมองนอนเจ้าของบะ
เพราะหมายใจแล้วจะเอาประตูเดียวเลยพี่เอาจริง
ประตูอยู่นี่มันจะมันจะเป็นห้องอันห้องอะไรตัวประทิน
ห้องเสื้อผ้าบ่
ห้องสภาได้ตัวประทิน
ก็จะเอาประตูข้างนี้ที่ ตัวนี้ก็กั้นทึบนี่จะเข้าตรงนี้
มัน มันสิเห็นห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นเสียงกันว่าดี
มันก็บอกงามแล้ว
อืม
นอกจากจะเปิดเข้ามามันเห็นเขาห้อง
เอาคือบ่อนั่นจ้ะ
เขาห้องเสื้อผ้า
อันนี้ไหม เวลาบางอายมานี่เขามาที่ห้องเสื้อผ้าบางอายมานี่แล้วก็เอามานี่เราจะเป็นสามเหลี่ยมมานี่
เอาผ้ากั้น
เวลาเข้าบ่มามาห้องนี่เวลาเขาเข้าเสื้อผ้าเข้าพี่เลยนะเสื้อผ้า
มันบ่งามหั้นแหล้วน่ะ
คือเขาเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เห็นฉากไหมเขาก็เป็นผ้าฉากเป็นฉากหรืออาจจะเป็นรูปเขามายืนอยู่นี่ก็ได้
<laughs>
เอาเขาเห็นเห็นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เห็นรูปเจ้าของตั้งอยู่นี่ถือเห็นนั่นนี่อยู่นี่ งานนี่แหละเปิดเข้ามากับแม่นั่นเนาะ
อันนั้นเบิ่งแบบเพิ่นถามเพิ่นพู้นแหล้วบัดนี้เพิ่นสิเอาจั่งใด
เอออันนั้นเบิ่งก้อนคิดเบิ่งดีๆมันยังบ่นั่นดอกคิดเบิ่ง
ประตูห้องน้ำสิอยู่พี่ได้แบบ
ยังสิดอก บ่ มีห้างหยังผู้
ฮะ
อยู่นี่ตัว
ผู้
ประตูห้องน้ำสิไปเดี๋ยวอยู่นี่ได้จังได
พูนห้องพุ่น
ต้องทางคุณ
ที่ห้องที่ไหนมากันมาที่
นี่มันมันกันมาซ้ำไหนหอ
กันเกินลูกถึงไหม
เครื่องเลยบอก
เออ
ประตูต้องอยู่ตรงนี้
ฮะ
โถน้ำใช่ไหมใช่
นะ
ฮะ
โถน้ำ
ประตูอยู่ตรงไหนสั่ง
ประตูมันต้องมันต้องมาทางนี้
มึงอะไรมึงเข้าใจกูบอกว่า
เอาเดี๋ยวคุยกันก่อน
บ่แม่นกันไว้พี่ไว้กันยาวที่อันนี้ห้องลูกอันนี้ห้องมันจริงยากอะไรที่มันกว้างมัน
มาเสียกันนี่กันนี่เหรอ โอ้คนนี้ก็ตั้งใจไว้แล้ว
โอเคจ้าคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้สักนิดนะคะเดี๋ยวให้สร้างมันโซกันก่อน
ฮะ เรียนแล้วกูดูว่ามันขุดพี่มันขุดแต่ที่กัน
อีหยังสิเป็นไปมาจังไดก็รอติดตาม อี พี หน้านะคะสวัสดีจ้า
ที่การทางไหนสั่ง
แต่ที่มันต้องการนี่